ห้องไหนคะคุณนาย
มุ้ยเอาใส่
แท้แน่สบาย ของหวานอะไรเนี่ย
นะ
แตงโมยัดใส่กระเป๋าหลังอ่ะ
มีบอลแนวเสื้อไผ่
เออน่าสบาย
โอ้ยมุ้ยเอาใส่ โอ้ยปิดอยากเลยแตกซะเนาะ
ก็เอาอย่างใส่ได้หัน
ฮะ
ของเซอร์ไพรส์เมียบอก โอเค
ได้สะได้อันคนสิเอาไว้นั่น เอามาสาวผม
เออ
ได้ได้ได้ วันนี้ มาขึ้นมีงานอันนั้นแหละพี่น้อง ขึ้นบ้านใหม่ลูกสาวน้องเพียง แต่ว่ามื้อนี้ ตื่นมามาหาอันเมียบัดนี้ ได้ห่อเขาวนำ ปูหวก กับอันหยังออมหยังล่ะออมเนื้อหยังล่ะกับอันหมูยอ ปิ้งหมูไป
พ่อล็อกยัง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์เพิ่นไม่ยังบุ้มาฝากเมียอยู่ในกระเป๋าเลยพี่น้อง แบบเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราจะมาดูกันจ้า มาถึงแล้วนะคะ เป็นไงบ้างแม่
หายแล้วค่ะ
สบายมาก
อืมหายแล้วหนึ่ง
ที่แรกหมอว่าสิงดน้ำงดอาหาร กินแล้วมันหากเขาก็เลยมาเข้าน้ำเกลือให้มันเมื่อย
อืม
ว่าสิงดน้ำงดอาหารแล้วสิส่องกล้องมื้อนี้ หมอก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ หมออันนั้นบ่เข้ามื้ออื่นจั่งสิไปส่องกล้องบาดมื้อแลง สิงดน้ำงดอาหารก็เลยสิลองกินมื้อเช้ากินลงไปก็ฮากคือเก่าก็เลยสิลองกินนี่ว่าสิกินได้บ่มื้อนี้ แฮ่งข้าวเหนียวอย่างดี
กินเบิ้ลนี่ เบิ้ลนี่เก่งเบิ้ลนี่เก่งเติบ
กินหน่อยๆใส่ข้ามหน่อยๆข้าวเหนียว เอาไม่ใส่ข้ามหน่อย
เบิ้ลหันเก่งเติบ
อู้กินหมกพริกก็แซ่บห้องละ
กินเห็นยังเหมือนกันอยู่ กินอยู่ของหวาน ของหวานมีเลย
ของหวาน
หวานหนึ่งไปในกระเป๋า
โอ้ยมันมันใส่อะไรมันไม่มีแนวหวานเลย ไม่เอาใส่
แท้แน่สบาย ของหวานอะไรเนี่ย
นะ
แตงโมยัดใส่กระเป๋าหลามา
มีบอลแนวเสื้อผ้า
เออเนี่ยสบาย
โอ้ยมันมีแนวใส่สิสบายอีหยังใส่อีกเนี่ยหมดยังไง มุ้ยเอาพ้นถุงสีขาวก็เลยใส่นี่มา ไม่ใส่ไปอย่างเต็มหมด แล้วกินควายไหม
เอาใส่จาน
ได้จริง หืม
ใส่ถุงนี่
กินอยู่อ่ะเพื่อ นี่เอาหนึ่งพอแล้วยังพา
เอาค่ะ
เราบ่กิน
ใส่ข้ามหน่อย
หมกหัวกัน หมกหัว
นอนหลับอยู่บ่
โอ้หมกหัวเอาไป
นอนหลับต้องกินยานอนหลับอย่างนี้
อ๋อบ่ได้กินยานอนหลับแล้ว
แก้ไปแบบรับกันแน่
อ๋อ
หมกหัวไปฝากป้า เขามีส
นอนหลับแบบบ่หูเมื่อหรอก
อันผู้นี้ได้กิน
แบบ feel หลับสนิทแบบแบบนี้ใช่ไหมคะ
กินผู้ละเม็ดบ่ก็ผู้นี้ นี่เด้
สรุปผู้ใดป่วยนั่งกินข้าวตา
กินสองเม็ดไม่ได้กินเม็ดหนึ่ง
คืออยู่เสือแล้ว
แต่ปลาต่ำหูนี้ด้วยซ้ำไม่กินขึ้นแบบเนี้ย
ได้จะบ่เสีย
น่า
มีหยังจะบ่เสีย อืม
เจ๊ยาวมาอยู่บ่มื้อนี้
สีมาไอ้ต้องเราไปงานแต่งงาน น้องน้องว่า
แล้วบอกว่าอยู่ว่าเราสิมาอยู่ แต่ว่าเราเดี๋ยวธุระสิไปหับหนูกี่นำก็ใบหม่อนบ่แม่ทักหาแล้วบ่ ให้ใบหม่อนมาบ้านหรือเปล่า
อืม ทำอะไรกันกินมูมาก
มาไม่กิน เอา ผู้ไทยแบบมากินเด้อ มากินแล้วได้บานหิวเลย
แฟนคือว่าให้ไปหาเห็ด
โอ้ยมาเห็ดอย่างเงี้ยนี่บ้า บ่อนเศร้าอยู่เขาสีดาเดี๋ยว เมียสิตายยังวิ่งมาหาเห็ดเขาสิว่าเดี๋ยว
นี่
บ่ว่าดอก
บ่
บ่แม่นค่ะแฟนน่ะให้ลูกเฝ้าแล้วให้พ่อไปหาเห็ด สิไปให้เขาอยู่บ่
อ้าวแจ๊บ
เดี๋ยวแต่
นี่แม่เบิ่งเบิ่งแล้วอ้า
จะมาผ่ามา
อืม
นี่ แล้วแต่งได้ผามา
เอามาสองเดือนแล้วครับไม่ใช่อยู่ แม่
ให้พูดอยากอยู่นำแฟนล่าสุดไล่หมู่เมื่อเบิดว่าเป็นหยังสิเฝ้าเองมื้อแลง
อืม
ค่อยออกค่อยสิไปหาเก็บเห็ด
อืม
เอาคู่ปีละเฮ็ดนั่น
พอดีให้เกิดพอดีละฮะออกมา
โอ้เอาคู่ปีเฮ็ดนะ
หมูยอแซ่บอย่ามากินอีก
น่ะ
อืมเอาเป็นตอนนี้ไปเลย อืม
กัดเลยอึ๊บ เอา เจ้าปิ้งอันขายอึ๊บ แล้วไปปิ้งขายประจำแต่ว่าไม่ได้ปิ้งเลยเอามาเอฟเอา ทั้งนั้น อยู่เรื่องเก่า แฟนเจ้า
ร้านกระดาษ
น้ำผักกูปล่อยบ่
อืม
รอบร้านแฟนซะบ่
เราแล้วขายให้ ลุงลุงขายให้บ่คนนั้นบ่หรือคนใดคนน้องเขาเล่าบ่
สูงสูง
อืมเอาเหมือนกัน
รอรอขาวขาว
บ่บ่คนละคนกัน
อายอายนั่นอาย
ลุงลุง
กินหมกฮวกพี่น้อง กับเวฟหมูยอ
พอแล้ว
พอแล้วบ่
พอแล้วยี่สิบห้า
ว่าไปกินคันกินสิได้บ่ห่างบ่มื้ออื่นเดี๋ยวเมื่อหรอก เอาบ่เอออย่าหาเด้อ
ว่าแตว่าสิกินก็เยี่ยมทาละ เต้ามื้อเช้าเนี่ยก็หักแต่ว่า เอาอิหยังออกเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า <coughs> ดีขึ้นกว่าหมู่บ้านเพราะว่าหากว่ามีหยังออก
คันกิน
แต่ว่าหมอบอกว่าให้กิน กินน้อยๆ แล้วก็กิน หิวก็จั่งกินหิวก็จั่งกินกิน
กินจนอิ่ม
น้อยๆเอาเพราะว่ากระเพาะมันบ่ทันรับนะหมอว่า
แต่แต่กินแต่ก็กินหลายอย่าง
อืมสองสามคำเขาให้มันแหววอยู่
พอแล้ว
ถ้ากินนี่เลยบ่หากมื้ออื่นพาไปเก็บเห็ด
นี่เว้ย
อุ๊ย
ที่สมสมลงนั่นนะ
โอเคบ่ ฮะ
ที่สมสมลงนั่น
เอ้า ก็กินข้าวยาเด้
เอายากินเลยแหละอันนี้เขาเศร้าดินี่
ยาล้างอาหารแหมหมอมาให้อยู่เด้อ
โอ้ยกินแล้วนี่ลุย
มื้อเช้าบ่
เอา
เออ
อ๋อ
กินเลยแหละหมูเป็นเหมียนใส่ถาดทับเขาผ้าเขาแล้ว
เราจะคุยกันเด้อหมอบ่ไปนำถ้าได้กินบ่หากอีกนี่เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปเก็บเห็ดโอเคบ่
อืม
ลูกเพิ่นโพสต์มื้อนั้น เพิ่นโพสต์มื้อนั้นกับอัน อันอันนั้นที่ที่แล้ว เฮ็ดดูล่ะ เฮ็ดเฮ็ดจังได๋ล่ะ เฮ็ดไปพุ่น สามปีที่แล้ว
มื้อนี้อีกบ่
ใส่ โอ้
ผู้งามบ่
มา
มาสิแม่นเดือนนี้นะ
สามปีที่แล้วโดนมื้อนั้น ข้อยข้อยบันทึกไว้แหม
เดือนมกราพู้น
บันทึกไว้ตอนส่งให้เจ้าเบิ่งแหน่ตอน สามปีมันเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วแหมมันเฮ็ดเซเว่นข้อยว่าสิคอมเมนต์อยู่ข้อยค้นหาตอน ประมาณสามปีกว่าแล้วสามปี
เขาไม่เรียกว่าเข้าโรงพยาบาลเขาเรียกว่ามาทัศนศึกษา
ค่ะ
ศึกษาข้อมูลในร่างกายของตัวเองว่าเป็นอะไรไหม
ค่ะ ถ้ามักปานนี้กูบ่เรียนหมอพุ่น
เดี๋ยวแฟนหมออยู่
เข้าโรงพยาบาลดูหลายจนตัดไหมเป็นนะ
ค่ะ แพรรี่รอตัดไหมก็เลยบ่ได้ตัดไว้แม่เขาโรงพยาบาล โอเคค่ะ แล้วเราก็เอากับข้าวมานะคะ แล้วก็เมื่อนี้กินอาหารได้ปกติ แต่ว่าให้กินเท่าละหน่อยพี่น้องก็เดี๋ยวรออัปเดตอาการ
เยอะ เออลง
ฮึบ
บ่พาไปหาหมอบ่พาไปหาไผเด้อ
สิหากอยู่เดะ
อย่าเบิ่งอย่าเอาขอโทษมันเสีย
อืมแม่นอยู่
เกินไป ที่เกินเกิน อืมนั่ง
นั่งแบบนี้ ท้องไว้อย่าหักอย่าหัก
ที่ต้องเกิดโรคบอก
หมอมา
ต้มยามาเป็นสียา
อืม อืม
กินข้าวกัน